สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วครับกับครัวลุงเจิด วันนี้ลุงเจิดจะมาทำต้มส้มปลานิลให้กินกันนะครับผม อ่าปลานิลนี่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับจะมี เอฟ ซี อ่าคุณนเรศครับผมจอมเบสมาเอามาฝากขอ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 บคุณครับผม อ่าเครื่องปรุงของของต้มส้มเราวันนี้ก็จะมีพริกแห้งกระเทียมรากผักชีเอาจากโคกแล้วเอาใส่ในหม้อแกงครับผม แล้วก็มีหอมแดงมะนาว มะเขือส้มพริกแห้งจีครับ ก็มีจักไคร้ข่าใบมะกรูดขมิ้นต้องมีนะครับผม แล้วเราทีหลังเราก็จะใส่ไอ้พวกใบกระเพราแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งครับ อ่าเราจะมาทำขั้นตอนแรกคือเราจะเอาอ่า อันตะไคร้ใบมะกรูดข่าลงหม้อก่อนครับก่อนที่เราจะมา มาซับปลาตัวนี้ก่อนครับผม เรามาดูขั้นตอนแรกครับเราจะมา เอา ตะไคร้หอมเนาะใบมะกรูดข่าเอามาลงหม้อก่อนครับผม ลงหม้อแล้วเราก็จะ ทำการปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เพื่อความดับคาวของปลานะครับต้องใส่ จักไคร้ใบมะกรูด ข่า หอมแดงตุ๊บเนาะ แล้วเราจะปิดฝาไว้ก่อนแล้วจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับ ต่อไปผมจะมาตำพริกก่อนครับผม ตำพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีรากผักชี รากหอมป้อมนะแล้วก็จะเอา พริกใส่ลงไปครับผม ใส่ไอ้นัตเตอร์เนอร์ ขมิ้นครับผมมันหอมดี ตำครับตำตำ ตำแล้วเราก็จะเอาไปลงหม้อครับผม จะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มนิดหน่อย เอาลงหม้อเลยครับ แน่ลงหม้อเรียบร้อย ปล่อยน้ำมันเดือดเดือดเดี๋ยวเราก็เอาปลาลงครับ ใส่เกลือไปหน่อยครับช้อนหนึ่งครับ อ่าต่อไปลุงเจิดจะมากกปลาแล้วเนอะ กกปลาระวังโดนหัวไม่มือนะครับ ระวังตัว อ่า ส่วนนี้ครับบัดใจครับก็ทิ้งไปครับ ตอนนี้ตอนนี้ได้แปดขีดครับเกือบกิโลอ่ะ ผมว่าจะมาตำน้ำพริกก็เสียดายป่านะผมเลยมาต้มครับ สับสับสับครับ โอเค สับเรียบร้อยแล้วบอ เมื่อสับเรียบร้อยแล้วเราจะมาลงหม้อเลยครับ น้ำเรากำลังเดือดโบ๊ะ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 อยู่เนี่ย ลงไปเลย เอาปลาลงหม้อแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ เดี๋ยวสักกำมาจะมาทำขั้นตอนอื่นต่อไป ตอนนี้ผมซอยไอ้ อ่าใส่บะมะเขือส้มลงไปครับผม มะเขือส้ม เรียบร้อยนำมาซอย ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวมา เอาใส่ตอนที่เราจะจะเอาหม้อลงแล้วครับ จะใช้ความเร็วสองเท่านะครับ เพื่อความรวดเร็ว มะนาวครับ มาฝานแล้วก็บีบน้ำเก็บไว้เลยครับ เพื่อความรวดเร็วครับ มะนาวสองแกนสามแกนใส่ไปเลยครับ มะนาวเพื่อความเปรี้ยวครับ นี่เรามาต้มส้มป่านี้นะครับ จะมีความเปรี้ยวนำครับ เอาลุงเจิดเปิดฝาแล้วไปได้พ่อง จิมครับลุงเจิดจะจิมละ ไปได้ครับลุงเจิด อ๋อจากน้ำปลาครับใส่น้ำปลาไป ประมาณสองช้อน สามช้อนครับผม โอเคไม่ต้องกวนนะครับเดี๋ยวปลามันจะเละ ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาแล้วเปิดหม้อมา โอ้โหเดือดโบโบเลย เอาผักใบมะกรูดใบมะกรูดลงไปครับ ใบมะกรูดลงไปใบกระเพราลงไปเพิ่มความหอม จะใส่ใบอันโหระพาก็ได้ครับแต่ผมวันนี้ผมใส่ใบกระเพราครับ มันทำได้ทั้งนั้นแหละครับ พลิกแพลงได้เสมอ ใส่พริกแห้งที่เฮาจีตะกี้ครับลงไปครับเพิ่มความสีสันให้มันน่ากินน้ำน้อยครับ พอแล้วครับ ปิดไฟแล้ว เติมน้ำมะนาวลงไปครับ น้ำมะนาวที่เราบีบตะกี้นะครับ ใส่ไปเลยสองจ้อนสามจ้อน พอๆกับไอ้อัน น้ำปลาที่เราใส่ตะกี้นะครับเนาะใส่พอๆกันครับ กลนักแบบนี้ครับกลนักเดี๋ยวเละเหมาะ ใช้วิธีนี้นะครับ กลเดี๋ยวเละ เหมือนต้มโคล้งปลาดุกเนาะต้มโคล้งปลาดุกเราทอดกรอบก่อน อันนี้เราไม่ได้ต้มครับไม่ได้ทอดครับ ใส่สดๆเชฟเจิดไปได้ครับชิมแล้ว ก็ได้ น้ำมันไหลหรอครับ โอ้น้ำมันไหลครับพอแล้ว ยังครับยังครับ แน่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 ลืมมาได้เลยครับ ผงชูรสครับใส่ไปหน่อยครับแม่ นึกว่าขาดอะไรอย่าง <laughs> โอเคครับ เมื่อเราชิมเรียบร้อยแล้ว รสชาติที่เราพอใจแล้ว ชิมกล้าม โอ้ มาได้ครับ โอเคครับเรียบร้อยอร่อย ลำ ใส่ ใบหอมป้อมผัก หอมป้อมต้นหอมผักชีฝรั่ง โรยหน้านิดหน่อยครับ ดูครับต้มยำปลานิลตัวเดียวได้ขั้นตอน แต่ว่ายุ่งยากก็ยุ่งยากนะ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้ว มันไม่ยากเลยครับ ขอมีเวลาน้อยหนึ่งครับ <coughs> โอเคครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ลุงเจิดตักขึ้นมาแล้ว เพราะว่าอย่างหิวแล้ว ถ่านนี่ผมต้มเมินไปหน่อยครับมันเละไปหน่อยครับ โอเคครับตักขึ้นมาแล้วโอเคก็ พอจะดูน่ากินนะครับผม เอาละเนอร์ลุงเจิดจะจิ้มละเนอร์ มามามากินข้าวด้วยกันครับเอาลุงเจิดกินน้ำยาหัวเชื้อได้แล้วครับ โอ้เป็นนะครับลง โอ้สุดยอดครับ มามามาเกี่ยวข้าวด้วยกันครับ แรงนี้ต้มส้มปลานิล คนไทยก็ฮ้องต้มยำปลานิลน้ำใสนะครับ มาครับมาครับเชิญครับ ท่านชอบก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวลุงเจิดนะครับผม ก็จะมีคลิป ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ ขอติดตามกันตัวครับ อย่างนั้นแล้วก็ขอพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ